สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ หลังจากที่มีนปิงได้ไปร่วมงานแฟชั่นโชว์ในวันที่ผ่านมาพ่อก้องได้มาไลฟ์อัปเดตถึงผลงานของลูกๆทั้งสอง มารับชมกันเลยค่ะ
อยากจะบอกว่าวันเนี้ยพอชุดปิงอ่ะพอเราเห็นชุดเสร็จปุ๊บน้อง fitting เสร็จอ่ะวันนี้เราก็เป็นห่วงตรงที่ว่าคือมัน ลุคมันการแสดงกว่าลุคคราวที่แล้วที่มีปัญหาอีกเราก็เลยมีกังวลเล็กๆเหมือนกันแต่พอมาฟิตเสร็จปุ๊บวันนี้พอน้องหน้าผมเสร็จแล้วเราเอาเสื้อมาใส่ให้น้องแล้วให้น้องลอง pose ให้ดูแล้วก็ให้น้องเดินให้ดูอะไรต่างๆก็เตรียมความพร้อมให้มันดีแหละ present ชุดให้มันดีอะไรเงี้ยที่สุด ดีใจที่ทุกคนชอบลุคปิงวันนี้นะครับเพราะว่าตอนแรกก็ worry เหมือนกันว่าน้องจะเอาอยู่ไหมเพราะว่าชุดยากเหมือนกันแต่ว่าก็เหมือนที่บอกลากจูงมือไปซ้อม pose ซ้อมเดินก่อนมาละเก่งมากเควันนี้เดินดีหน้าส่งผมผมส่งชุดชุดส่งส่งไปหมดเดินส่งแก๊สคอนแทคปิงสีอะไรจำไม่ได้เหมือนกันแต่ตาแบบจึ้งมากเลยน่าจะของเกาหลีหรืออะไรอย่างนี้มั้งเพราะว่าปกติแล้วชีป๊อปที่จะซื้อแบบของเกาหลีติดกระเป๋าโอเคตอนพิเศษไอไหนอ่ะหลายๆคนอาจจะไม่รู้แต่ว่าที่บอกว่าไอตัวเล่มไอตัวตอนล่าสุดที่น้องนัทเขียนออกมาใช่ไหมที่หลายๆคนได้อ่านแล้วอะไรอย่างเงี้ยเรามีการ work เป็นเวอร์ชันพิเศษซึ่งมันจะถูกถ่ายทอดออกมาในอีกก็คือจากนั้นแหละแต่ขยี้เพิ่มให้มันแบบว่าสนุกสนานมากขึ้นซึ่งเรามาติดตามดูในงานแฟนมีตที่เดียวเท่านั้น <laughs> เพราะว่ามันจะถูกทรีตออกมาเป็นละครเวทีของปิง guest มีมากกว่าหนึ่งคนของมีนก็มี guest มากกว่าหนึ่งคนปรุงกันหมดเอานะตามใจเขาเลยเขาอยากได้อะไรเราก็จัดการ